สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยแพรมีทริคดีๆ ห้า ข้อมาฝากกันสำหรับคนที่อยากจะฝึกในเรื่องของการเริ่มต้นที่จะเป็น Feminine นะคะ เป็นผู้หญิงที่มีความซอฟต์ความหวาน ความอบอุ่น ความเบาสบายนะ เดี๋ยวมาดูกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่และยังไม่เข้าใจในพลังงาน Feminine Energy เนี่ย ให้ย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวแพรจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ เอาละมาเริ่มข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อแรกก็คืออยากจะให้เริ่มจากตัวเอง อยากจะให้เริ่มจากสิ่งที่อยู่รอบตัวอะไรที่ง่ายๆก่อน อย่างเช่นนะคะ ตื่นเช้ามาเนี่ย ผ้าปูที่นอน หมอนมุ้ง ผ้าห่ม เราเก็บเรียบร้อยไหม เราซักสะอาดไหม หอมไหมเวลานอนเนี่ยเรารู้สึกซอฟต์รู้สึกสบาย รู้สึกดีกับตัวเองหรือเปล่า เป็นระเบียบวินัยเล็กๆน้อยๆที่เริ่มได้จากตัวเราเอง เริ่มจากภายในบ้าน เริ่มจากวันนี้เลย ดูคลิปจบแล้วก็ไปเริ่มได้เลยนะ ซักผ้าปูที่นอนให้หอมๆ เก็บบ้านให้สะอาดเรียบร้อยเป็นระเบียบ จัดวางสิ่งต่างๆให้สวยงามให้ตัวเราเองนี่แหละ มองไปแล้วรู้สึกสวย รู้สึกเป็นระเบียบ รู้สึกดี รู้สึกเคารพบ้านตัวเอง เคารพสถานที่ที่เราอยู่อาศัย ถึงแม้มันจะเป็นที่ที่ไม่เล็กมากไม่สวยงาม แต่ขอให้จัดระเบียบ กวาดถูให้เรียบร้อย ให้เราเนี่ยเป็นคนสะอาด เป็นคนมีระเบียบวินัย ข้อสองก็จะต่อเนื่องจากข้อหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการแต่งตัวการให้เกียรติตัวเอง พอบ้านเราสะอาด พอบ้านเราเป็นระเบียบ เราหาของเจอ เราเซฟเวลาในการหาของที่จะทำกิจกรรมต่างๆเนาะ เรามีเวลาที่จะมาดูแลตัวเอง ตื่นเช้ามาเนี่ยเก็บผ้าเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราอาบน้ำให้มันสะอาดค่ะ ต่อให้วันนั้นเราไม่ได้ไปไหนนะคะ พยายามฝืนตัวเองนิดนึง ตื่นขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัว ทำชีวิตให้มันมีรูทีน ให้มันมีระเบียบ ไม่จำเป็นจะต้องแต่งตัวเวอร์เลิศหรูอลังการนะคะ เอาแบบที่ตัวเองสบาย อาจจะเป็นวันนั้นเราอยู่บ้านสบายๆ อยู่กับแมวอะไรเงี้ย พอเราอาบน้ำแต่งตัวปุ๊บ เราจะมีฟีลลิ่งของการที่ เอ้ย เราต้องใส่เสื้อผ้าที่มันสะอาดหน่อย อ่า พอเสื้อผ้าเราสะอาด กลิ่นหอม เสื้อผ้าซักใหม่ เสื้อผ้ารีดสวยๆอย่างเงี้ย อยู่บ้านเนาะ แล้วเราก็มีเวลา เพราะว่าบ้านเรามันเป็นระเบียบเรียบร้อย มันสะอาดอยู่ตลอดเวลาแล้วไง เราก็ อาจจะอยากทำกิจกรรมอื่นๆ ที่มันทำให้เรามีความเป็น feminine มากขึ้น เราอาจจะใช้เวลาในการทำกับข้าวนานหน่อย แล้วก็ enjoy กับมัน เราอาจจะใช้เวลาในการอ่ะมาชงกาแฟ มาจิบกาแฟ หรือแม้กระทั่งอ่านหนังสือในวันหยุดของเรา พอพูดถึงเรื่องเสื้อผ้าการแต่งตัวนะ แพรก็ขอพูดถึงจิตวิทยาการใส่เสื้อผ้าการแต่งตัวแล้วกันเนาะ การเลือกสีของเสื้อผ้าเนี่ย มันส่งผลต่อความรู้สึกต่อจิตใจของเรา และการแต่งตัวสไตล์การแต่งตัวก็ส่งผลต่อความรู้สึกต่อจิตใจของเรานะคะ อย่างเช่นเนาะวันไหนที่เราใส่เสื้อผ้าที่มีสีสดใส สีเหลือง สีส้ม สีเหลืองมัสตาร์ด สีอ่าที่มันเป็นสีสดใสหน่อยเนาะ เราก็จะรู้สึกว่า เอ้ยวันนั้นจิตใจเราแจ่มใส เรายิ้ม เรา playfulness เราขี้เล่น มันส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกของเรา ข้อ สาม ก็จะเป็นการขอความช่วยเหลือสำหรับคนที่เคยชินกับการที่ทำอะไรเองหมดทุกอย่าง เป็น masculine ทุกอย่างนะคะ ก็อาจจะรู้สึกว่าตะขิดตะขวง รู้สึกขัดขัดกับตัวเองว่า เอ้ย เราจะขอให้เขาช่วย เขาจะช่วยเราเหรอ มันอาจจะมีสิ่งเล็กๆที่อยู่ภายใต้จิตใจของเรา อาจจะเป็นสถานการณ์เหตุการณ์บางอย่าง ที่ทำให้เรารู้สึกว่าการขอความช่วยเหลือมันเป็นเรื่องที่ยาก พยายามเริ่มจากภายในครอบครัวของเราก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดเราอยู่กับครอบครัวอยู่กับแฟนเนาะ ขอจากสิ่งเล็กๆก็ได้ อย่างเช่นให้เขาช่วยยกของ ให้เขาหยิบของให้ ให้เขาช่วยทำอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้หนักหนาสาหัส ที่เรารู้สึกว่าเราต้องการความช่วยเหลือจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าขอความช่วยเหลือเรื่อยเปื่อย ไม่มีกาลเทศะอันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกัน ภายใต้การขอความช่วยเหลือเราจะต้องรู้จักจังหวะเวลาความพอดีกาลเทศะด้วยนะ ข้อสี่ก็จะเป็นการหาวิธีเพิ่มพลัง Feminine Energy ในแบบที่ถูกจริตของตัวเอง หาวิธีการพักผ่อน การอยู่เฉยๆของตัวเองให้ได้ ในหัวข้อนี้เนาะแพรสามารถทำในวิดีโอหนึ่งได้เลย แต่ว่าในคลิปนี้จะมาแนะนำเล็กๆน้อยๆบางวิธีนะคะ ที่อาจจะนำไปปรับใช้ได้ อย่างเช่นเนาะบางคนอาจจะมีอ่างอาบน้ำที่บ้านนะคะ จะเป็นการแช่อ่าง แช่น้ำอุ่น แช่สมุนไพร แช่นมหรืออะไรก็ตามที่เรามีความสามารถที่จะจ่ายมันได้นะ ก็เอาอะไรที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันนั่นแหละ แช่อ่างให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ทำในสิ่งที่เรารู้สึกสบายใจ อยู่เฉยๆบ้างก็ได้ ส่วนตัวแพรชอบซาวน่ามากๆ ด้วยความที่เราเรียนแพทย์องค์รวมนะคะ Mind Body Soul Spirit เนาะ เราก็จะรู้สึกว่า เอ้ย การรักษาตัวเองแค่ body มันไม่พอนะคะ แค่การกินอาหาร การกินยา การออกกำลังกายอะไรเงี้ยไม่พอ เราจะต้องหาวิธีที่จะมาทำให้ my spirit ของเรา happy ด้วย คือมีความสุขแบบองค์รวมจากภายในนั่นเอง ทุกเช้าก็จะซาวน่าตัวเองก่อน รู้สึกว่า fresh มากในตอนเช้า มัน boost feminine energy มากๆ เวลาเราแต่งหน้า เวลาเราแต่งตัว รู้สึกว่าเครื่องสำอางครีม วิตามินอะไรต่างๆที่เราบำรุงไปมันมันเข้ากับหน้าเราได้ได้ดีมากขึ้น อันนี้ก็เป็นเป็นเหมือนแบบ privilege เนาะที่แพรมี เพราะตัวเองเรียนมาในด้านนี้ก็เลยนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเนาะสำหรับบางคนอาจจะชอบการเต้นนะคะ การเต้นเนี่ยก็สามารถ boost พลังงาน feminine energy ของเราได้เหมือนกัน ซึ่งเราจะให้ผู้ชายเขามาเต้นยิกยิกยอกยอกแบบเราคือ เขาไม่ค่อยทำกันนะคะ นอกจากเขาจะเป็นนักเต้นเนาะ นานๆทีเขาจะเต้น ซึ่งผู้หญิงเนี่ยสามารถเต้นได้แบบธรรมชาติมากๆ พลังงาน feminine energy คือการที่ไม่ฝืนนะคะ ทุกอย่างที่แพรรู้สึกว่าตัวเองฝืนแล้วก็ไม่มีความสุข นั่นคือเราพยายามต่อต้านพลังงาน feminine energy ของเรา เราพยายามใช้ masculine เข้ามา ถ้าเกิดเราไม่มีความสุขไม่ต้องทำ ข้อ ห้า คือการหัดพูดให้มัน soft ลง พูดให้มันช้าลง ใช้ภาษาให้มันถูกต้องตามมารยาทตามกาลเทศะ ไม่จำเป็นต้องรีบพูดแต่ว่าพูดไม่รู้เรื่อง พูดช้าๆให้มันเข้าใจแล้วก็จับใจความได้ พูดในสิ่งที่มันเป็นแก่นสารสาระ ในเรื่องของการพูดเนาะเขาก็จะมีคลาสเรียนที่เราสามารถไปลงเรียนได้ ลองไปหาดูซึ่งแพรก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการสอนฝึกพูดหรือว่าฝึกน้ำเสียงนะ ไปหาคุณครูที่เขาตรงจริตถูกจริตกับเราดูเนาะ แล้วก็ฝึกดูค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งที่มันถูกที่สุดเลยก็คือ เราไปฟังเสียงผู้หญิงที่เราอยากมีเสียงแบบเขาเลย เราอยากได้ความ soft ของคนไหนให้เราไปหาบุคคลตัวอย่างที่เราอยากจะเป็นแบบเขาอะนะคะ ก็หัดพูดแบบเขา หัดใช้จังหวะน้ำเสียงแบบเขา ท้ายคลิปนี้นะ ก็อยากจะฝากเนาะว่าท้ายที่สุดนะคะ ไม่มีใครแคร์หรือว่าสนใจเรื่องของเราจริงๆ ต่างคนก็ต่างมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองที่จะไปในเป้าหมายที่ตัวเองอยากทำ ทุกคนก็ต่างดิ้นรนที่จะเป็นคนที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเป็นคนที่มีเงินมากขึ้น เป็นคนที่มีฐานะมากขึ้น ได้รับการเคารพมากขึ้น เป็นคนที่การงานดีมากขึ้น ทุกคนต่างวุ่นวายต่าง busy กับชีวิตของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจงเลือกชีวิตที่เราอยากเป็น อยากกลายเป็นคนแบบไหนก็ไปติดตามไปทำตามคนแบบนั้น แล้วเขาจะให้พลังงานเดียวกันที่เราต้องการเนาะก็ฝากไว้สำหรับคนที่กำลังพัฒนาตัวเองอยู่แล้วรู้สึกว่าน้อยใจหรืออาจจะโดนคนรอบข้างพูดว่าเราเปลี่ยนไปอะไรอย่างนี้เนาะก็อาจจะมี feeling ของการที่เฮ้ยเรามาถูกทางหรือเปล่า มันไม่เป็นไรค่ะที่เราอยากจะพัฒนาตัวเอง และหลายๆคนอาจจะมองว่าเราเปลี่ยนไป ถ้าการเปลี่ยนไปของเรามันทำให้เรารู้สึกดีหรือเราเป็นคนที่ดีขึ้น เรามาถูกทางแล้วแหละ คลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ